จัดซื้อจะ Forecast การซื้อได้ไหมอะครูทำได้ Forecast ก็คือการพยากรณ์ มันคือการประมาณการที่เราจะซื้อ material พวกนั้นเข้ามาเซิร์ฟให้กับบริษัท หลายที่ครูเห็นเขาทำในลักษณะนี้ อย่างเช่นดูเรื่องเทรนด์การขายสินค้าของบริษัท เขาจะดูเป็นไตรมาสเนาะ ไตรมาส 1 2 3 4 ไตรมาสเท่ากับ 3 เดือน 1 ไตรมาสเท่ากับ 3 เดือน เขาจะมองเลย เฮ้ย อ๋อ ช่วงตุลานี่มันซื้อเยอะอะ ไตรมาสสุดท้ายเนี่ย เขาจะมีการออเดอร์ material เข้าไปเพิ่ม เพื่อให้มันพอแก่การขาย พอแก่การผลิตสินค้าของบริษัท แต่อย่างที่บอกเนาะ มันคือการพยากรณ์เนาะ มันไม่ใช่ของจริงที่ลูกค้าสั่ง มันเป็นการพยากรณ์ แบบนั้นครูเห็นเขาก็ทำ คุณจะเอาแบบนี้ไปทำได้เลย คุณก็ไปดูยอดขายของบริษัทเนาะว่า เฮ้ย ทั้งปีเนี่ยยอดขายเท่าไหร่ของปีที่แล้ว แล้วก็ดูเป็นช่วง เฮ้ย ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เฮ้ย ช่วงไหนมันซื้อเยอะ ช่วงไหนบริษัทขายของเยอะ ไม่ใช่ซื้อเยอะ ติดจัดซื้อจัดบริษัทขายของเยอะที่เป็นสินค้าตัวพวกนั้น ก็เอาตัวนั้นแหละมาซื้อ material ที่เอาไปผลิตได้เลย เขาก็ทำกันแบบนั้น แต่จะซื้อจะทำโดยพละการได้ไหมไม่ได้แน่นอน เพราะก็ต้องคุยกับฝ่ายผลิต ฝ่ายการเงิน ฝ่ายคนที่เกี่ยวข้อง เฮ้ย จะทำแบบนี้ โอเคหรือเปล่า ฝ่ายเซลล์อีกเข้ามาคุยกัน มันจะโอเคไหม เราแค่เป็นต้นคิดว่า เฮ้ย เราจะซื้อแบบนี้มาเซิร์ฟได้หรือเปล่า แล้วมีอีกวิธีที่เขาทำกัน จริงๆ Forecast มีหลายวิธีนะ แล้วก็อีกวิธีที่เขาทำกัน คือเขาดูยอดขายของบริษัทย้อนหลังไป 3 ปี เฮ้ย ใน 3 ปีเนี่ย เราขายสินค้าตัวนี้ไปเท่าไหร่ ได้จำนวนสินค้า สมมติเราขายสินค้าตัวนี้ไป100,000ชิ้น สมมตินะ 100,000ชิ้น เขาก็เอา หมายถึงทั้ง 3 ปีเนาะ 100,000ชิ้น ก็เอา100,000ชิ้น มาดูว่า เฮ้ย ไอ้สูตรการผลิตหรือ BOQ ของสินค้าตัวนี้มันมีอะไรบ้าง สูตรการผลิตก็จะเป็นพวกสินค้าทั่วๆไปเนาะ ถ้าเป็นพวก BOQ จะเป็นพวกการก่อสร้าง พวกบ้าน พวกอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างเขาจะเรียกว่า BOQ ถ้าเป็นสินค้าพวกอย่างรองเท้าที่ครูเคยทำงานบริษัทต่างชาติเนี่ย เขาก็จะเป็นสูตรการผลิตเป็นบอม เราก็ไปดูว่าไอ้หนึ่งสินค้านั้นน่ะ มันมีบอม มีสูตรการผลิตอะไรใช้จำนวนเท่าไหร่ พอรู้เสร็จ เอ้ย 1ชิ้นมันใช้สูตรแบบนี้ มันต้องใช้ material ตัวนี้จำนวน 10 ชิ้น ตัวนี้ 2 ชิ้น ตัวนี้ 1 ชิ้น แล้วก็เอาปริมาณทั้งหมดที่หาได้ใน 3 ปีนั้นไปคูณกับสูตรการผลิต พอคูณเสร็จแต่ละตัวก็เอาไปหาร 3 ของแต่ละตัว เพราะมัน 3 ปีเนาะ ก็จะเห็นค่าเฉลี่ย อ๋อ เราควรจะสั่งสินค้าประมาณนี้ แต่มันเป็นการพยากรณ์เนาะ เราต้องดูดีๆ บางทีเราสั่งของมาเนี่ยเยอะเกินก็ overstock เงินจมอีก เราก็ต้องดู เราก็ต้องคุยนั่นแหละ เราหาข้อมูลได้ เตรียมข้อมูลได้ แล้วก็คุยกับทีมว่าข้อมูลที่เราหามาเป็นแบบนี้ ฉันทำแบบนี้ 1 2 3 4 แล้วก็ไปคุยกับทีม อย่างเช่นฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาด ฝ่ายบัญชี เพราะว่ามันเป็นเรื่องการใช้เงินด้วย การตลาด เขาทำการตลาด ฝ่ายขายเขาก็ขาย เขาก็รู้ว่าตลาดเป็นไงตอนนี้ เฮ้ย จะสั่งซื้อของทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ก็ต้องคุยกัน แต่อันเนี้ยเป็นตั้งต้นที่จะซื้อจะทำได้ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลอะไรไปนำเสนอหรือไปพูดเนี่ย มันก็ไม่รู้จะไปทางไหนอะเราทำงานเนาะ เราก็ต้องหาทางที่มันจะทำได้ง่ายและสะดวก เพราะการ forecast ถ้ามันได้ซื้ออย่างนั้น มันก็ลดการซื้อด่วนได้ เราควรจะมีสารตั้งต้นไปคุย เพราะถ้าเราไป เขาเรียกไง ไปพึ่งแต่คนอื่น ก็จะให้ซื้ออะไรก็ว่ามาเลยอย่างเงี้ย มันก็พื้นๆไปที่เราจะทำใช่ไหม ใครๆก็ทำแบบนั้น ไหนๆเราก็ทำแล้ว เราก็รักที่จะเติบโต เราก็รักที่จะช่วยตรงนั้น ทำให้มันดีขึ้น จากการที่เราค้นคว้า จากการที่เราสงสัย แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เอาไปลงมือทำ ไปลองทำ บางทีมันได้ผลลัพธ์เกินคาดกว่าที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำ จากการที่เราคิดค้นแล้วเอาไปลงมือทำ สิ่งที่ครูสอนเรื่องการบริหารงานจัดซื้อ การ forecast การวางแผน การบริหารความเสี่ยง การวางกลยุทธ์ การทำ cost saving อยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ตรงนั้นเป็นเครื่องมือ มันทำให้คุณทำงานง่าย มันทำให้คุณรู้ทิศทางในการเดิน ในการเอาไป set up ในจัดซื้อ ในการเอาไปทำให้คุณทำงานง่าย ไปทำจัดซื้อที่มันตอบโจทย์บริษัท ทั้งในแง่ของการเงิน ทั้งในแง่ของเวลา ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ ดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ